เอาละครับผมวันนี้เราอยู่ในแมปที่ ก็บอกว่ามันเป็นแมปหาชีสเนาะ โอ้โหมึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ฮึบ โอเค อันนี้กุญแจสีเหลือง เดี๋ยวเราตามไอ้คนนี้อู้หู อู้หูอู้หู อือหืออือหืออือหือจอแดงเลยอู้หูยอุ้ยหนูยักษ์ หนูยักษ์หนูปีศาจวันนี้สิจ๊ะว้ายคุณผู้หญิง อือหือ เรียบร้อยตัวแตกแล้วหนึ่ง อู้ เย้ย กว่าแม่งไปแล้วแหละ มันยังอยู่ โอ้โห โอ้โหโอ้เมื่อไรก็จะได้ เดี๋ยวไปทางนี้ รีบไปดีกว่าไอสัตว์เอ้ย อือหืออือหือ กูจุกหนูอย่างนี้แหละกูไม่ต้องไปไหนละ แม่งจุกหนูกันเข้าไปกูไม่เกี่ยวนะเว้ยกูไปแล้วไปแล้วกูจะไปตามอือหือทางตันอีกแม่ง สงสัยทางที่หนูอยู่ อู้ ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย โอ้โห ไปตามงั้นแหละเออกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วกูไป แล้ว ชีสสองโอเคไม่เลว นี่เราเข้าออกตรงนี้ได้ คำว่ากดชี้นี้ช่างอันตรายจริงๆ ไอ้หนูเวน ไปไกลๆส้นตีนกู สาม กุญแจ กุญแจ กูได้ยินอะไรบางอย่างนะกูรู้นะ โอเคอันนี้ข้างบน อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยชีสอีกแล้ว จำไว้ตรงนี้สีฟ้า ไม่ใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงิน อืมเรามีกุญแจสีเขียวนะครับเอ่อ ตรงนี้นี่คือ กุญแจสี เฮ้บ เฮ้ยไงสีเขียวโอเคครับ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย สองสาม สี่แปด สองสี่แปดสาม กูต้องเดาจากอันเนี้ยสอง สี่สามแปด สอง แปดสี่สาม สองแปด เอ้ย สามแปดสี่สอง เฮ้ย ถูกเฉยโอ้โหอย่างตึงเลย บรรยากาศอื้อหือโอ้ยมึงเลิกกระพริบเลยมึงก็เลิกรัดมาดิดอ เอออือหือเดินโคตรช้าอุ้ยชีสชีสเอ้ยไม่ใช่ชีส แม่งกูมองไกลๆกูนึกว่าชีส โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูนี่แม่งเดินโคตรช้า นี่ไงชีสนี่ไงชีสนี่ไงชีส กุญแจแดงมันเป็นของข้าซะ โอเค ชีสอ่า เวลดัน กุญแจแดง โอเคทีนี้กูต้อง อันนี้เราอยู่อือหือกูอยู่ที่เดิม ไอ้ตรงนี้มันเป็นที่ที่เรา ทางไอ้นี่ใช่ไหมใช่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  ใช่ใช่ใช่ กุญแจแดงก็ต้องไปตรงนู้นดิเราจำได้ว่า กุญแจแดงกุญแจแดงแป๊บนะ กุญแจแดงกุญแจแดง ไอ้หนูเวนมึงอย่ามาใกล้กู หนูมาแล้ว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  ชีสฮะโอเค เป็นไงบ้าง สบายดีมึงล่ะเป็นเป็นอะไรไหม โอ้ยกุญแจเขียว ผมต้องการกุญแจแดงอ่ะ อืม ออกไปไกลๆส้นตีนกู ไอ้หนูไปไกลๆไอ้หนู ไปไกลๆส้นตีนกู ไอ้ควาย กูไปละ โอ้ยตายแล้วกูต้องจุก จะรอมันมาทำไม กูโดนต้นอีกแหละ ไม้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งน่ากลัวมากตะกี้ หกโอเค เราเก็บได้หกอันแล้วเราต้องกลับไปที่ประตูเขียว กลับไปที่ประตูเขียวนี่เนี่ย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 อ่าเข้าประตูเขียวไป แล้วมันจะพาเราไปวาร์ปที่หนึ่ง นี่ตรงนี้ใช่ไหม จากนั้นเราก็ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรมันให้กูมา obby อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับขอแก้มือแก้มือเราเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้าน obby อยู่แล้ว เฮิบ เฮิบ เนี่ยเจ็ดโอเค เข้าประตูนี้ไป โอเค วางไม้ เรียบร้อย เราได้กุญแจสีน้ำเงิน ซึ่งเรากลับไปทางที่ บันไดไอ้นั่นดีกว่า อ่าช่วยด้วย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  อืมอืม โอเคครับโอเคครับตอนนี้ เรา คือเขาเรียกว่าไงคือมันตายแล้วมันไม่ไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ประตูเขียวไม่ได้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 เราต้องไปเอาจุดที่เราได้กุญแจเขียวเนาะ อันนี้กุญแจแดงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูเพิ่งปาตรงนี้นี่เอง ลองไปตามโอเคเริ่มตรงนี้แสดงว่าเราต้องไปซ้าย เราต้องไปซ้ายนะเพราะว่าเราเจอกุญแจทางซ้ายไม่ใช่ตรงนี้ อู้ อือหือ กูเกลียดมึงไอ้หนูเวน จูกฮะ จูกฮะ กูจูกฮะ กูจูก กูจูกครับ เดี๋ยวกูจูก เดี๋ยวกูจูก เดี๋ยวผมจูกนะครับ อือหือมึงอย่ามาบังกูนี่หนูหนูเวน จูกครับ จูก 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 จูกเออเออโอเค อือหือตะกี้โคตรเสียวตูดเลย โอเคกุญแจน้ำเงินอันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ ตามสายครับ ไม่ ไม่ no no way no way no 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 way no no way no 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 โอเค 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 เดี๋ยวกูกลับไปใหม่ เดี๋ยวกลับไปใหม่ เดี๋ยวกลับไปใหม่ เดี๋ยวไอ้หนูเวนเดี๋ยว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 มึงหยุดก่อน มึงหยุดบังสายตากูก่อน ฮึบ อ่า ไอ้ขวา อีกกุญแจหนึ่งเนี่ย มันเป็นสีเทาแสดงว่าทางที่เราต้องเอาเนี่ยมันเป็นกุญแจสี เงิน ใช่ กุญแจสีเงิน เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราต้อง ไอ้นี่ด้วยเอ่อ ฮึบอ่ะ สามสิบวิ เริ่ม หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมารบกวน กูจุกหนู <laughs> กูจุกหนูไอ้เชี่ยโคตรตึง เทพแห่งการจุกหนู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตะกี้กูต้องไปทางไหนนะ กูต้องไปทางไหนเนอะ จึ๊บ โอเค เรามาตรงนี้เร็ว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  นี่ไง เก้าเรียบร้อย เปิดประตูเรียบร้อยแล้ว โอเค โอเค เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้ทางนี้คือทางออกที่แท้จริงหรือเปล่า เฮ้ย ทางออกที่แท้จริง เย้ กูผ่านแล้ว โอ้ มึงออกได้เลยนะ กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ ที่มันมี chapter ต่อไปเพราะอะไร นี่มันที่ไหนกัน กูอยู่ที่ไหน กูอยู่ที่ไหน ก็มันต้องมีอะไรตามหลังมันแน่ๆ เป็นแบบนี้ โอ้ คุณมี chapter ใหม่แล้ว จบฮะ